สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับข่อยอีกแล้วเนาะ อันนี้ก็ มากรีดยางตอนนี้ก็สามโมงอะ หูนอนเนี่ย ข่อยจะไปหาหยอดกรด ข่อยพาเบิ่งน้ำยางได้น้อยหน่อย อันนี้หม่องนี้บูมเฮ็ดใหม่เฮ็ดมื้อนั้นล่ะ ยางก็ได้น้อยหน่อยฝนตกดีดี เงินก็สิเบิดใช้แล้ว นั่นก็ถุงขยะ เงินก็สิเบิดใช้แล้วพี่น้องเอ้ยไปหาหยอดกรดจังหวะก่อน สิเบิดฝนมันตกดีไหมช่วงนั้น บางทีกรีดได้สามสี่แถวก็ตกหยอดกรดบ่ทันก็ สะน้ำฝนเบิด มาถ่ายสู่เบิ่งแล้วสิว่าเอ้ามันคือว่าพากันเออ กดติดตามแล้วพากันลงของลงคลิปแหน่ซั่นเด้ อันภาพก็สั่นดีดีเด้อ สมมุติสาเบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย มีเงินที่สิซื้อดอกกันศอกกันสั่น ตอนนี้เงินทันได้อำนวย ไปเบิ่งน้ำยางโอ้ยป้าไปหยอดกรด โบมกี่แล้วมันเมื่อยมันปวดหลังยางหน้ายางมันต่ำ มันก็เลยนอน คนเราจะจะรอรอบ่ายสองคนเราจังก็สิกลับบ้านไปหับหลานเทเดียวมื้อนี้วันจันทร์ อันนี้มันจะ ออกดีอยู่อันนี้ หลายออกหลายมันก็ออกหลายแต่บางต้นซื่อบางต้นก็บ่ออก น้ำกรดก็เบิดเพราะน้ำกรด จังไดภาพก็สิบ่สั่น มันก็สั่นได้สั่นดีแท้ พยายามสิบ่ให้มันสั่นพี่น้อง มือจับเอาสิบ่จังว่าสิบ่สั่น จับแต่ขากล้องมันสั่น ห้องนี้มันก็คือจังหลายอยู่แต่พี่น้องเต็มหมองคุณ ฟังพูนพุ่น แทบสิบ่ออก ก็ว่าอยากสิเจ็บขาอยู่นั่นล่ะ แต่น้ำยางคือออกหน่อยแท้ นี่ น้ำยาง กดกันเออน้อยหนึ่ง เงินแต่เบิด เอาเงิน หยอดอันละน้อยเอา เก็บขายที่ใดซ้ำใดก็ที่ใดซ้ำนั่นตัว เบิ่งนี่เถอะพี่น้องนี่ที่แหละ ต้นใดออกหน่อยก็ออกหน่อยเบิ่งบ่ค่อยได้กรีดจะว่าหนายางบางนี้เขียวเบิดนะ ฝนตกฝั่งนี้บ่ค่อยได้กรีดฝั่งนี้ก็สิส่งสิออกเนี่ยเนี่ย เบิ่งนี่แหละ เดี๋ยวไปหยอดบางใดกดข่อย มันแห้งแข็งค่าไปเลยเนี่ย ผู้บ่ค่อยได้กรีดผู้ออกก็บ่ค่อยออกก็มีออกมาไปสาระก็ไป นั่นแหละน้อง ทายสู่เบิ่งไปน้องเอ้ย แล้วเธอก็สิได้ส่ำนั้นตัว น้ำกรดใส่หลายไปเลยเดี๋ยวมันเบิดเดี๋ยวมันบ่พอ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้าถ่ายสู่เบิ่งซื่อๆพี่น้อง เฮ็ดอิหยังก็ถ่ายอันนั้นแหละเนาะ ทำภาษาบ้านๆของเฮาไป ก็ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมเด้อพี่น้อง รับคลิปนี้สวัสดีจ้า